ช่วงนี้หนุ่มเชนณัฐวัฒน์เขาจะพาเราไปโต้คลื่นกันค่ะ วู้
ช่วงสนุกสุดขั้วสดชื่นเต็มขั้น สนับสนุนโดยอิชิตันดราก้อนไอซ์ที ไม่ว่าจะงานหนักงานบู๊หรือกิจกรรม extreme แค่ไหน นักแสดงมาดเท่จากละครเพลงรักผาปืนแตกอย่างหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ก็ไม่หวั่น เพราะนอกจากจะโปรดปรานการขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และเข้าฟิตเนสแล้ว หนุ่มเชนยังหลงรักการโต้คลื่นอีกด้วยอะ
เรื่องกิจกรรมมันๆเนี่ยขอให้บอกเลยนะครับ ผมพร้อมเสมอครับ โดยเฉพาะการเล่นเซิร์ฟที่เรียกความตื่นตัวแบบนี้ ยิ่งมาเล่นที่ Flow House Bangkok A Square แห่งนี้นะครับ ยิ่งสะดวกใหญ่ เพราะอยู่ในกรุงเทพใกล้ๆนี่เอง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสนุกสุดๆไปเลยครับ ยิ่งถ้าผมได้เครื่องดื่มอร่อยๆ ที่เพิ่มความสดชื่น อย่างไอซ์ทีที่ชงจากใบชาออร์แกนิก และยังมีกลิ่นหอมของมัลเบอรี่แล้วล่ะก็ต้องบอกเลยครับว่าฟินคูณสองไปเลย
งานก็แย่แถมกิจกรรมโปรดก็เยอะ แล้วอย่างนี้จะมีเวลาไปสวีทกับสาวๆหรอจ้าหนุ่มเชน
พร้อมจะมาแซวให้เฮฮาฮาตามประสาดาวกระจายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ขออิงกระแสความหวานและความสนิทสนมเกินเพื่อนของคู่จิ้นหมากปริญและสาวคิมคิมเบอร์รี่ ที่ช่วงหลังมักมีภาพปาปารัชชีพร้อมคนตาดีแอบเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ เหมือนกับอยู่บ้านเดียวกันเลยอะอุ๊ย
ไม่ค่ะแล้วตอนนี้อยากรู้ว่ากำลังศึกษากันอยู่หรือเปล่า
แต่เปลี่ยนแล้ว
ก็คือคนที่สนิทค่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่
แม่ปากบอกว่าไม่แต่ภาพมันฟ้องชัดเป๊ะไม่ใช่อย่างที่พูดนะคะหมากคิม
ตอนนี้เป็นแฟนกันหรือยัง
ยังไม่
ไม่เลยเป็นน้องกัน
พี่น้องกันครับ
เคยบอกว่ารอรอพร้อมจะเปิดตัวอะไร
แหมก็ก็ก็รออยู่ครับ ก็ยังตอบได้ว่าสนิทกันเหมือนเดิมครับ
ก็จับตาดูไปเรื่อยๆค่ะ
ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้ระวังสักครั้งคำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน
ก็ยังตอบได้ว่าสนิทกันเหมือนเดิมครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากแลนมี เครื่องประดับจากมิสพิตตี้ พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาดูข่าวแซ่บกับมิ้นท์และดาวกระจายอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้